ตอนแรกไม่อยากมีชีวิต คือเหมือนมันมืดมากๆครับอามันเลยทำให้แสงสว่างแค่นิดเดียวก็ชัดแล้ว
อ่า
ครับผมเหมือนชีวิตตอนนั้นมันมืดจัดๆเลยถ้ายังไม่มืดขนาดนั้นก็อาจจะไม่เห็นแสงครับ
รักษายังไงไอ้ทีเนี้ย
เขียนเพลงครับ
น
การเขียนเพลงก็คือี่ยาเหมือนกันครับเทคนิคเนี่ยต้องขอบคุณคุณหมอเลยครับเขาถามชีวิตผมก็คือเราต้องไปเล่านะว่าชีวิตเราเป็นยังไงเจออะไรมาเพราะว่าเขาต้องหาว่าตัวแปรหรือปมในชีวิตที่ทำให้เกิดโรคพวกเนี้ยมันมีอะไรบ้างองค์ประกอบครับ
อืม
ก็เลยต้องเล่าเล่าเล่าไปหมดเลยหมอไปเจออันนึงบอกว่าเฮ้ย ในชีวิตคุณมันมีสิ่งดีอยู่อย่างหนึ่งคือคุณชอบจดบันทึก ผมอะตอนเด็กผมชอบจดบันทึกผมจะชอบเล่าเรื่องที่ผมเจอมันเคยชินจากการที่ตอนเด็กผมไปเรียนแล้วเขามีวิชาที่เขาจะให้สมุดจดการบ้านแล้วก็บันทึกประจำวัน
อืม โอเคอืมใช่
<laughs> เรา ติดจากตรงนั้นก็เขียนมาตลอดครับอ่า พอผมเขียนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีก็คือผมก็ทำมันจนเคยตัวแล้วเคยชิน
อืม
คุณหมอบอกอันเนี้ยอย่าทิ้งนะดีมากเลยเพราะมันทำให้เราได้ระบาย
อ่า
มันทำให้เราได้ระบายความคิดหรือมุมมองต่างๆที่เราได้เจอต่อสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยออกไป
อืม
โอเค ให้เก็บมันไว้แล้วยังทำต่อไปแต่คราวเนี้ยครับพอพอพอผมทำต่อไปครับผมกลับรู้สึกว่าอยากจะใช้มันให้เกิดความเอ่อให้มีประสิทธิภาพกับชีวิตประจำวันผมด้วยซึ่งก็คือการร้องเพลงงั้นในการที่เราเขียนบันทึกประจำวันอย่างเงี้ยถ้าเอามาใส่เมโลดี้เลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงก็เลยกลายเป็นการเขียนเพลงขึ้นมาครับ
อืม
ใช่ครับผมเลยเอ่อเริ่มค่อยๆลดยานั้นดู
อืม
แล้วก็มาโฟกัสกับการเขียนเพลงเอากลายเป็นว่าผมสามารถที่จะหยุดยานั้นแล้วก็ไม่ไม่มีอาการ เพราะว่าผมได้เขียนเพลงประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหดนตรีบำบัดชัดเจนแต่ว่าความรู้ในเชิงดนตรีนี่คือแบบว่ามาเต็มอ่ะเขียนเพลงเอง
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอ่อทั้งทำนองและเนื้อร้อง
ใช่ครับ
ทุกเพลง
ใช่ครับ
ที่เขียนมาแล้วกี่เพลง ที่ยังไม่ได้ใช้ด้วย
ปล่อยไปแล้วน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เพลงได้ครับอ่าแต่ที่ยังไม่ได้ปล่อย
อืม
ก็น่าจะอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ เพลงครับ รวมๆแล้วตอนนี้เราทำเพลงไปร้อยกว่าเพลงแล้วครับ
โอ้โห เขียนเองหมดทุกตัวอักษรเลยเหรอ
ครับคือผมนึกอะไรออกผมก็จะเขียนมาเลยครับ
อืม
ครับแล้วเหมือนกับว่าพอเราเจอเหตุการณ์หรือว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับมันในอนาคตเราก็มาค่อยมาต่อยอดเอาเรื่อยๆผมจะมักจะทำอย่างเงี้ยไว้กับหลายๆหัวข้อหลายๆประเด็นครับอ่า
อืม อืมอืม
แล้วพอเราเจอหัวข้อแบบนี้ประเด็นแบบนี้ในวันอื่นๆเราก็ค่อยมาเติมมันเติมมันไปเรื่อยๆจนเสร็จเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงไปอย่างเงี้ย
เห็นว่าเขียนเพลงได้ทุกที่
ได้ทุกที่ครับ
ทุกนาที
ทุกแบบทุกตอนไหนก็ได้
เขียนตอนนี้ได้ไหม
ได้ครับ อยากให้เขียนเกี่ยวกับอะไรครับ
เขียนให้ เกี่ยวกับรายการเราก็ได้เกี่ยวกับอาก็ได้ผสมอยู่ในนั้นก็ได้อ่ะ อืม
อยากจะบอกอา ครับว่าตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมดูอาอยู่ที่บ้านทุกวันทุกคืน แต่มาวันนี้โอ้โอ้ ผมได้อยู่ กับอา ที่รายการ ตีสิบ ที่ผมเคยดู ตอนเด็กอะไรประมาณนี้นะครับก็คือคือ ขอโทษนะครับข้อมูลมันน้อยเกินไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบมีเวลามากกว่านี้
เอา
ผมจะเขียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้
ไอ้ ก็แน่นอนครับต้องขออภัยที่ว่าไม่บอกล่วงหน้า
ขอโทษ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมก็ได้แค่นี้ผมขอโทษจริง
โอ้ยแค่นี้ก็โอเค เพลง Galaxy มียอดวิวเท่าไหร่นะ
ๆตอนนี้น่าจะ
นาที
สองร้อยห้าสิบ ล้านได้ครับ
สองร้อยห้าสิบ ล้านวิวนะฮะ เพลงไม่เหมือนใคร
ครับ
กี่วิว
น่าจะร้อยกว่าล้านได้ครับ
และเพลงรถไฟบนฟ้า
ครับ ก็เป็นเพลงต้นปีนี้ครับที่เพิ่งปล่อย
รู้ไหมเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะ หกสิบ กว่าป่ะครับ
หกสิบหก ลองลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย เย้ บอกลาความจริงอันโหดร้าย ทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปจะไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีจะไปแล้วใครจะร้องลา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  ไปด้วยกัน
แหม
ขอบคุณครับ